หาวหันมันยืนสบายดีพ่อแม่พี่น้องไม่เจอผู้ทุกคนพี่น้องไอ้หน่อยสำหรับคลิปนี้เนี่ยไอไปแก้วเขาหรือว่าไอ้ไปโฮปเขาตอนซาบ้านก็เป็นวันหักวันแป้งหรือจังไปจ้อยแน่เลยใครกับนังลงมาเลยเข่าก็บวันแก้วก็เป็นแก้วแล้ววันไม่ให้แก้วก็ไม่ให้แก้วไอ้เป็นสกัดใส่เขาโลเขาปีแน่นอ่ะพี่น้องไอ้หนอวันเที่ยงให้วันหันดอาที่วันไหนโอดจะลงไปกองเขาแน่เลยจันรบัชน่ะสะอ่อนตึกอัน เข่าแน่เข่ากำลังเป็นเกี้ยวบางคนก็เป็นเกี้ยวแล้วบางคนก็เพ่เกี้ยวเดีใครไอลงไปต่อยสันนี่เราก็จังไอ้ลงไปแล้วไอ้เสียงว่าเสียงไหนพี่น้อยจันตึกเข่าแน่บางบอลก็เกี้ยวแล้วบางบอลก็เพ่เกี้ยวเดีใครลงไปต่อยสันนั่นเราก็ไอ้ไตไปเราก็จังไอ้ไปฮอตอันเทียงไฮอนี่เลยบอนหันเนาะเทียงไฮเนาะวันนี้ไปนะใครไหนไปจอยสองนะเสียงตึกพี่น้อยโล่งปูด่วนๆพี่น้อยเนี่ยข้างในก็ลงมาฮอตวันเคืองทางน้อยเลย วันน <arrested> <Holiday> okay ี้ยังไม่เป็นเขียวยังเขียวอยู่อีแม่นเสืสเขาลอกลางก็นี่ยังเขียวอยู่เลยวันนี้ก็จันตึกอีแม่นเขาลอกลางเนาะนี่เสียงมาเสียงน่ะจันมาจันหน่ะพี่น้อยนี่บ่ได้โอลงมาในลงมานี่เนาะนี่เกอป้อมปูก็ปืนหน่อาลงมาในเสียงมาเสียงน่ะพี่น้อยลงปูล้วนๆยามขึ้นก็ขึ้นล้วนๆยามลงก็ลงล้วนๆเนาะ พี่น้องไอ้เกขาในก่อยเฮอทเทียงให้เราเไอ้เจ้าจะคงสมาครกอนอโอามานำหลังนี่กุม,มาคถ่าอยู่ข้าวนึงถ่าฟาเลสเซอหน่อยนึงงเราจังไอ้กองเห้ใครหนานพี่น้องไอ้สันดุกอบป้าน้ำัาป้าน้ำาปูเป็นไทยแล่วขยอนมันอยนู่เนาะ

ปีนองไอเนี่ยหลังจากย่างเมย์อเอาแหง้งน้อยนึงแล้วก็ขั้นในเกี่ยมไม่ไปฮอบเขาเนาะฝุนยิ่งมันเป็นฝุดต้อนฝุดจ้ายเป็นฝูฮอบเคลื่อนฮอบเขาไ้เขาหน้าทว่วไปเนาะแต่ต่างจากขื่นปูลงปุยเมย์ไเมย์เนี่ยนะปีนองไอเสียงตึก Keng okay, nak. No. Hello. Buat kunci orang lau nak. Hello, keng okay, keng. Okay.

nó. bạn thấy ai còn? Mới vẫn còn Chắc con Sướng ta, sướng mà

alo ô oh, kiến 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 chú nan nàng xâm sơi xâm sơi xá alo Pin nào này, anh đào còn khảo này các bạn nào.

อ้าลูลโเกงเกงเกงเก่งทำขืนฟูเอกเกงเก่งเกงเกงสุจ้าวจพี่น้อยเดหลังจักกองเข่าไปหลาตอนนึ่งเราเดยข้างนเมนอเวลากินเข่าฮอตเวลาฟักฟรนกินเข่าเราเดยวกินเข่าอยู่ไฮอยู่น่านเจ็บตึกเด๋ยพี่น้อ้มาเนกินเขาน้ำกันหเดเสียงเสียงนะามีอัน เจวม,ทวมทวะท้อเนามะท้โอสาเฮ็ดเอาไว้เน,นาแลว้วก็มีแกงปลาแลว้วก็ผักจุบสมผักกาดแลว้วก็มีมมเมือดมะเขือคือว่าหน่อยเลยเมือดมะเขือแล้วก็จำเจีาเจ็บเจมหน่อยพี่น้องไอมาเนอะเอคนท่ทาน,นี่เดี๋ยว้องเยอะกันเนดือดไหมเดอมากเลยเดอดดัเลยพ่นี่ชินเดเรากเอ้ก็มีมกเมาเล้วพี่น้องเกินข่าวเด้อ กินข้าวเอนพี well ่น okay. ้องกิน <so ข okay. ้าวได้แล <so ้นขุาวมาิเลยยุ่มาน้าเาเขาก็เกสังกอินก่อนน่กินก่อนนอามานีงานเตถซานะซ่าจอมมุุไ่ลกู

ละลุละเน่แมไว้ให anyway ้พ yes ่อวะบอกพ่อผู้ายจมไม่ไดเคพอเจ็นี่ข้าวของพ่อเขารู้นอยากกินเทียงกันกินได้ทั้งแซบไม่ลืมอาดขวดซะจเยน่าจะดีนะนี่มาเจอตัวเจอเลยรรมะจะเหลือเป็นูมะเขอมะมะยาเลยเนี่ยธมะยา เอ้หน่อทั้งในกันเนาะทังนี้ก็กินได้สองจอกสีจอกอะไรขาบุมีไงนะดึง้าน

미친. 시집이 가면 되겠나? 아, 이거 또, 이거 또, 이거 거 또, 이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  이거 또, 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 이 Cham ừ, ừ, chia chăm, chéo, chăm chéo <laughs> chéo, nào, à tệ, này chia chân chia chân Chăm chân chia chân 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 ให้ก็ฝักฝนหน่อยนึงเลยเห็นอย่างโอ้หันจเออกระสันตัวมีฟักอย่างมีนอไรเยเ่ยอะไรุบนด้วยไสุดมือแรงเนาะไปเจอ งทั้งกล่องนะแม่เนาะแล้วก็ผู้บ่าวก็คืวน่าอายเนาะ bình nong cái này, khẽ nai cò, đi leo lao, đi lò leo đâu cò, nhúng tướm hộp pha cà súp dẻo súp dẻo, hang, tướm 2 tia nó nỗi leo nó, vâng đồi vâng đồi, หลาย <ห istic S 1> คนตามมาว่ายอยู่นี่แหละอยู่ คุอจะได้เมื่อยบ้างว่าเมื่อยเท่าไห่ พี่น้อยเด็กข้างในก็เดียวเรากองเขาแน่ใครม่ไหนโอ๊ยกำมาเฮือนเราก่อนจุนี่ไปซอกตัวปลามาเนี่ยตอนกำไม่มากินปลาน้ำเซาเอาไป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 โชคดีเลยทำได้ลายเลยตัวปลาเลย พี่น้องไ,ไอ้เด็กขนาดโอ้ก็ขึ้นปูมาตลอดเลยเสียงมาเสียงไหนไอ้เด็กกองเขาไฮแน่ไอ,อ้อออเด็กองเดียวอ่นติงไฮติงน้อยปูสองน้อยปูไม่เห็นกองเดียวอ่นเสียงมาเสียงไหนพี่น้องไอ้โคนไม่ซาวันเ,เดียวกันเม็ดเสียงตะเสียงมางอนมางอนนะ่ะเสียงตึกไอ้เด็กใครยังเบะหอดดอกยังเคืงทางเติมมามาหอดกลางเจิงไลยน้อยนึงใจขึ้นมาเติมมาหอดกระจมแดงเพืนน่อนเลยฟันหน้าเงินกว่แมนไฮแห้งหายมาตั้งนานเองปอมปูด่วนๆมาเสียงเมืเสียงไหนพี่น้อย khắc thẻ khắc vào thẻ thẻ bổn phuốt thẻ thẻ nào đấy, phải tâng làng mà bị nhoái, vú đó, bừng má thằng này đâu, bye bye, gấp gấp gấp, พี่น้องเอ้ยหนสะออนเขาให้ตึกได้เรื่องสร้างไปแต่วันน่ะก็เรื่องเป็นเกี่ยวไปไม่เล้าวางบอนั่นไม่ให้เป็นเกี่ยวไอ้แม่นสัสนเขาหรอกลางก็ให้ครแม่นเขารอต้นเลยตึมอาทิตย์หนึ่งแม่นเกี่ยวเม่ดตลอดพี่น้องเอ้ยเลยงอน่องอนน่ะเรื่องสร้างไปเป็นงน้อยป้วนเป็นอันเขาให้เม็ดนี่วันไหนโอ้ขึ้นมาน่ะบางไงก่อนนี้ลงไปฮอนก่อนเสียงตืเสียงมาเลยใครฟันเนอร์เนาะอันบอลเบื่อไอโอ้เนี่ย kham pū pāi an jāng mēn an āi ō yū sēng tē sēng mā tē tē pī nōng āi nē tāng lā kā tēm tē pōm pū tē vā rā āi vā kuaṁ kāo pōm pū rā rā pī nōng āi wā hēn tōng phiāng hāk nōi hāk mōn tē tē sēng tē sēng mā tē พีนองได้วันที่ยโอ้ข้นมาในสันไปตัวสันสีเหลืองเดืองเห็นเขาสีเหลืองเดืองเราวันโอขึ้นมาในเด็ให้ก็คืนมาตักันตั้งก็เรียบมาเรียบมาขืนมาสาเหตุกันตั้งมาปีนีนสาเหตุกันตั้งผลิตเถนเอาแค้นมีรถจักรต้นใหญ่เจ้ยผ่านมานมันมีแต่รถเออมีแต่ตั้งว่าตั้งก้าวแต่เด็ให้มันคืนมาขืนมาเราก็จงให้เรียบปุ้ยไปมาเรียบปูยไปเราจังปหอหดขีดวันเปียงหนึ่งจังเรียบไปตัวสันจะให้หดหวานเมือง ເອົາຫັນມັນຍືນເນາະມ່ນອງທີິງຈບນກດ l i k ກດ s h ຫາຍອນຮກປງໃນົານ